สวัสดีครับ อันนี้คือเพนียดเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอามารีวิวขายเป็นเพนียดสองหน้า ทรงดอกบัวนะครับ อันนี้ผมใส่ใบไม้ให้เบิ่ง ขั้นฟาดจะบ่ติดกันนะครับ ทั้งสองฝั่งจะเว้นระยะช่องกลางไว้ใส่ใบไม้นะครับ จะประมาณนี้ ผู้ใดมักสไตล์แบบนี้นะครับ จะใบไม้ขึ้นไกลขั้นฟาดไปเลย ตรงนี้โกงนี้นะครับ หัวจะบ่แหลม ผมลองให้เบิ่งอีกที่นะครับ ค้อนผมใส่สปริงนะครับ ใส่สปริงมันจังบาลานซ์สองข้างแล้วก็จะเฮ็ดนิ่มได้นะครับ ถ้าบ่ใส่มันอยากลั่นไหม ความยาวนะครับของตัวนี้ ร้อยสิบเอ็ดเซนนะครับ ร้อยสิบเซนร้อยสิบเอ็ดเซนประมาณนี้นะครับ ความกว้างขั้นฟาด ยี่สิบห้าเครื่องนะครับ อาจจะบ่เห็นปานใด ยี่สิบห้าเครื่อง จะบ่ใหญ่ทอชั้นเดียวนะครับ เพราะว่า ต้องเฮ็ดให้มันสมดุลกัน กับตัวโกงกับ ความยาวมันนะครับ แต่ก็สำหรับนกเขาใหญ่แหละครับ ส่วนตัวโกงมันจะ บ่ถึงยี่สิบเก้าหรอกครับ นั่นล่ะ ประมาณยี่สิบเก้าละไป จะเป็นลักษณะนี้ปลายจะแหลมๆจักหน่อยนะครับ แต่บ่บ่แหลมคัก อันนี้คือสภาพอกมันนะครับ ผมจะกัดร่องออกให้สีเลึกๆนะครับ ตัวนี้ จะเป็นอกสูงแน่จักหน่อย อกสูงสูงประมาณ สามเส้นครึ่งนะครับ สามจุดห้า ตรงนี้ผมจะกัดออกเลึกนะครับ จะเป็นสันๆขึ้น ข้างใต้นี่ก็กัดออก หน่อยนึงนะครับ เหลี่ยมใต้กัดออกหน่อยนึง ถ้าผู้ใดสนใจเข้าไปเช็คราคาเองนะครับ ตรงคำอธิบาย ตรงตัววีข้างขวามือของมือถือของโทรศัพท์แต่ละคนนะครับคลิกลงไปผมจะ เขียนราคาแล้วก็ บอกข้อมูลการติดต่อผมนะครับ ติดต่อผมทาง Facebook นะครับ ผม วางลิงก์ Facebook ไว้ตรงคำอธิบายแล้วครับ เข้าไปเช็คราคาเองเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะบ่ลบ หลายมื้อหลายปีไปมันอาจจะคือจั่งโพสต์ขายใหม่อะนะ ก็ ให้เขาไปเช็คเองว่าอันใดถ้าอันใดผมขายแล้วผมจะเขียนแก้ไขตรงนั้นเนาะครับ มันจะค่อยบ่ได้เสียเวลาเขามา คอมเมนต์หรือโทรถามผมจั่งซี้นะ ติดต่อผมทาง Facebook นะครับ พิมพ์ข้อความไว้เลย ส่วนราคาผมก็บอกไว้แล้วล่ะบ่ต้องอั่น โทรถามเสียเวลานะ เขาคลิกเข้าไปเบิ่งราคาได้เลยนะ ผมบ่มีปิดบังราคานะครับ ผมขายของ ผมจะเขียนบอกตลอด เพราะว่า บ่แม่นว่าอยากรู้ราคา inbox หรือโทรเด้ อันนี้ มันสิเสียเวลานะ ผมเขียนบอกไว้แล้ว ตรงคำอธิบายแล้วครับ เพราะว่ากว่าผมสิไปบอกในคลิปไปเลย เพราะว่าผมอยากให้รู้ข้อมูลการติดต่อผม แล้วก็ให้รู้ว่าอันใดขายบ่ขายนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะบ่ลบ มันจะอยู่หลายปีอยู่เด้คลิปนี้ อยู่ตลอดไปพู้นละ <laughs> ก็ก็สิพอเข้าใจกันเนาะครับเนาะ อันนี้คือเพนียดสองชั้น มื้อนี้ก็พายุมันก็เริ่มเข้าแล้วครับ ผมก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ฝนมาบ่เป็นหยังดอก